ครับ ต่อไปเป็นการเชิญประชุม โดยไม่ต้องใช้ NU Account นะครับของ Microsoft Team นะครับ ประเด็นนี้ก็คือว่ากรณีที่ เราต้องการเชิญหรือสร้าง video conference นะครับกับ บุคคลท่านอื่นที่เขาไม่ได้มี NU Account หรืออาจจะเป็นเจ้าหน้าที่หรืออาจารย์จาก มหาวิทยาลัยอื่นอะไรทำนองนี้นะครับ อาจจะใช้อีเมลของมหาลัยเขาหรือใช้อีเมล Hotmail Gmail อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ อาจจะมีเทคนิคที่อาจจะ ต้อง พิเศษนิดนึงนะครับ เริ่มต้นเราก็เข้ามาที่โปรแกรม Team นะครับ แล้วไปที่เมนู Calendar นะครับ ที่ Calendar นี้ก็จะเป็นการสร้าง นัดหมายหรือว่า New Meeting นะครับ ไปที่เมนู New New Meeting ครับ ที่ New Meeting เราก็ทำการตั้งนะครับกรอกไปครับข้อมูล เช่น ชื่อการประชุมนะครับ เช่นการประชุมอะไรเอ่ย Project Project A อย่างนี้เป็นต้นนะครับเขียนผิด นะครับ วันที่เท่าไหร่ สมมติว่าเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ครับ ตั้งแต่เวลาสักบ่ายสองถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เวลา บ่ายสามอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็จะมี อาจจะเป็นรายละเอียดคร่าวๆให้ทราบนะครับ การประชุมเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ อะไรก็ว่าไปนะครับ คราวนี้เราก็จะต้องเชิญคนเข้ามาร่วมประชุมนะครับ ซึ่งอันนี้แหละจะสามารถเชิญคนที่เขาอาจจะไม่ได้มีอีเมลของของมอก็ได้นะครับ เช่นสมมุติว่าเป็นอีเมลของอ่าเป็น Hotmail เป็นต้นนะครับ ผมเชิญ Hotmail อย่างนี้เลยก็ได้นะครับ Invite ครับ Invite ก็เข้ามาหนึ่งคนแล้วนะครับอ่าเป็น Gmail ก็ได้นะครับ ครับ ครับพอ invite มาเรียบร้อยปั๊บนะครับ เราก็ทำการส่งครับ ส่งไปอันนี้ก็คือหมายว่าจะส่งไปที่อีเมลดังต่อไปนี้เลยนะครับอ่า ครับส่งไปแล้วครับ ไอ้เกิดนี่ขึ้นครับเวลาบ่ายสองโมงครับ meeting ชื่อ Project A ครับ ลองคลิกเข้าไปดู ก็จะมีรายละเอียดของการประชุมนะครับ ตามที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ อาจจะแก้ไขอะไรก็ได้นะ หรือจะเพิ่มคนที่เข้าร่วมประชุมอีกก็ได้นะครับ แต่ประเด็นสำคัญคือตรงนี้ครับ ตัวนี้ครับลิงก์ข้างล่างนี้ครับ เราสามารถจะ Copy นะครับ คลิกขวาที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Copy link นี้นะครับ เราจะได้ลิงก์ที่พาให้เข้าไปสู่ห้องประชุมหรือ meeting นั้นได้เลยนะครับ ซึ่งเราอาจจะส่งผ่านทาง ไลน์ หรือว่า Facebook Messenger อะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะทางทางอีเมลก็ได้ แต่ทีนี้ตอนนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันจะส่งไปแล้วนะครับ อีเมลเนี้ยส่งไปให้กับสอง สองคนนี้แล้วนะครับ เมื่อเขาเปิดอีเมลเขาดูก็จะเจอลิงก์นี้เหมือนกัน พอเขาคลิกที่ลิงก์นี้เข้าไปแล้ว เขาก็จะเข้าไปที่หน้า meeting ได้นะครับ ยกตัวอย่างสมมติว่า อันนี้ผมก๊อปลิงก์มาแล้วนะครับ ผมผมไปที่ Google Chrome นะครับ ผมก็ paste มันจะเข้าไปที่หน้านี้ครับ เราสามารถจะเข้าไปใน Meeting โดยการผ่านทาง โดย Microsoft Teams ก็ได้ครับ Open Microsoft Teams อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือเราไม่เข้าครับ เรา cancel ไปนะครับ Join on Web Instead ก็คือผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์นี่แหละ ก็คือผ่านทาง Chrome นี่แหละนะครับ เราเมื่อเราคลิก Join on Web Instead มันจะเป็นยังไงครับ มันจะเข้ามานี่ครับ ก็จะเข้าไปที่หน้า Meeting เลย แต่ว่ายังไม่เข้าทันทีนะครับ เขาก็เหมือนกับให้เราเตรียมตัวก่อนเข้าครับ อ่า เราจะเข้าต่อเมื่อคลิกที่ Join Now นี้แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะก่อน Preview ให้ดูตัวเองก่อนครับ อ่า เป็นไงรูปร่างหน้าตาเราโอเคไหมอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า เสียง อันนี้ก็เปิดปิดภาพนะครับ เปิดปิดวิดีโอนะครับ อันนี้ก็เปิดปิดไมค์นะครับ อืม ครับ สามารถจะตรวจสอบ device ได้ด้วยนะครับ อ๋อ เป็นไง device เราตอนนี้ต่ออะไรอยู่ใช้ได้อยู่ใช่ไหมนะครับ อ่า แล้วก็ เอ่อ สามารถจะเป็นการโทรคุยก่อนก็ได้นะ อันนี้เวลาเราจะเข้าครับ เราต้องกรอกชื่อเราด้วยนะครับ เช่นสมมติผมกรอกชื่อนะครับ กรอกชื่อเสร็จถึงจะเข้าไป Join Now ได้นะครับ เราก็จะคลิก Join Now ครับ อ่า อันนี้เข้ามาแล้ว แต่ว่าเนื่องจากยังไม่มีคนร่วมประชุม <laughs> ก็จะมีผมอยู่คนเดียวนั่นเอง โอเคนะครับ